วันนี้เราไม่เคยคิดเลยว่าเราจะเป็นเจ้าของลายเส้น ที่เป็นเบอร์หนึ่งของโลก แต่วันนี้คนไทยเราทำได้นะครับ นี่ก็คือสิ่งที่เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศว่า WGP1 เนี่ย World Series เนี่ย ไทยเราเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ ตัวผมเองก็ขอชื่นชม แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับ น้องๆนักกีฬาทุกท่าน และที่สำคัญที่สุดก็ต้องขอขอบคุณสมาคมเจ็ตสกีที่บ่มเพาะน้องๆนักกีฬาของเราเนี่ยมารุ่นสู่รุ่น ให้เราได้มีแชมป์โลก ในตลอดระยะเวลาถึง 20-30 ปีที่ผ่านมา
วันนี้เป็นวันที่นักกีฬาไทยแสดง ความสามารถ คว้าแชมป์ที่เลคฮาวาซูได้ เป็นที่หนึ่งของโลก ได้ 14 เหรียญทอง
ผมก็อยากที่จะกล่าวนะครับแสดงความยินดีและชื่นชมนะครับการทำงานของสมาคมเจ็ตสกีแห่งประเทศไทยนะครับที่ได้สร้างปรากฏการณ์เป็นประวัติการณ์นะครับว่า คนไทยสามารถที่จะสร้างอีเวนท์ที่เป็นของคนไทยเอง เพื่อที่จะไปแข่งในต่างประเทศได้สำเร็จเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์วงการกีฬาของประเทศไทย
นักกีฬาของเราเนี่ยไม่ใช่ว่าเก่งอยู่ในประเทศอย่างเดียวแล้วนะคะ เรากำลังโปรโมทนะคะกิจกรรมกีฬาประเภทนี้นะคะไปทั่วโลก แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยรู้สึกปลื้มแล้วก็ดีใจนะคะที่ทางกีฬาอาชีพ ฝ่ายกีฬาอาชีพนะคะได้ส่งเสริมสนับสนุนวันนี้ผอ.ต้อยนะคะที่เป็นคนกำกับและก็ดูแลเรื่องของกิจกรรมกีฬาอาชีพนะคะได้ส่งเสริมสนับสนุนมาอย่างต่อเนื่อง
ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ขอเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาทุกท่าน ประสบความสำเร็จในการสร้างผลงาน และนำชัยชนะกลับมาสู่ประเทศชาติ ในโอกาสอีกต่อๆไปครับ